ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้มาที่ปลายสวนนะครับของวันศุกร์ วันสุดท้ายของสัปดาห์เป็นวันที่ 10นะครับกันยา67นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกมาดู ต้นทุเรียนที่ผมปลูกไว้นะครับ ท้ายสวนซึ่ง ทำการเปรียบเทียบ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน แล้วก็มีความแตกต่างพันธุ์แตกต่าง ไปดูครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไร ทุเรียนต้นนี้นะครับ โคกนี้ผมใช้ดินนะครับ ใช้ดินจาก ฝั่งนั้นให้รถมาเทแล้วก็ขนเข้ามานี้นะครับ เป็นดินจอมปลวกนะครับ ซื้อมา รถละ300 บาทนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะโฟกัสมาก็คือทุเรียนต้นนี้นะครับ ได้อายุ 3 เดือนนะครับ 3 เดือนผมฝังใส่เข่งเห็นไหมครับหญ้าขึ้นเลย นะครับหญ้าขึ้น หญ้าขึ้นเล็กๆนี้ผมก็ถอนนะครับ ตัวนี้เป็นหัวสปริงเกอร์ของงูเห่านะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ปรับสภาพ เพราะว่าถมดินทับท่อไปหมดเลยนะครับ แต่มาโฟกัสตรงที่ทุเรียนต้นนี้ผมซื้อมาต้นละ500 บาทครับเนี่ย ใหญ่เท่ากับ ท่อแป๊บ1 นิ้วนะครับ ท่อแป๊บ1 นิ้วนี่1 นิ้วที่เดี๋ยวขออนุญาตแผนกล้องนี่ท่อ1 นิ้วประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ซื้อมา500 บาท เป็นทุเรียนแก่ทุเรียนค้างปี นี่ใบเดิมที่มาจากเขานะครับเนี่ยมีเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียอยู่นะครับเนี่ยทั้งขาดธาตุนู่นนี่นั่น แล้วพอพลิกไปก็มีเชื้อราข้างหลังเห็นไหมครับเนี่ยเป็นราดำแล้วก็เพี้ยหอยนะครับ ที่มาจากเขา ผมก็มาดูแลรักษาฉีดเอานะครับ ผมต้องการเอาสิ่งที่ มีโรคประมาณนี้นะครับ ที่ว่ามันยากๆหนึ่งเป็นต้นแก่สอง ทุเรียนค้างปีสามมีเชื้อราแบคทีเรีย
การทดลองในเรื่องของปุ๋ยด้วย
นะครับ ก็ดูแลทุกสัปดาห์ ดูแลทุกสัปดาห์นะครับ ผลปรากฏว่าเริ่มขยับนะครับ ขยับยอดทุกยอดเลยนะครับนี่ทุกยอดเลย ดูแลแบบไหนอย่างไรตอนแรกๆนะครับ ผมก็ตัดรากขดแล้วก็ผสมดินนะครับ ดินพร้อมปลูกนะครับ ดินพร้อมปลูกก็มาปลูกใส่ ชำไว้อยู่ประมาณสัก5 วันนะครับ หลังจากนั้นสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นี้นะครับ พอดีว่างวันช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
นำมาปลูกพอนำมา ก็ตัดก้น แล้วก็ฝังลงไปประมาณสัก3ครับประมาณนี้
หลังจากนั้นก็รดน้ำตามปกติครับ ต่อท่อใส่รดน้ำตามปกติ สิ่งที่ใส่ตัวนี้ก็เป็นฮิวมิกฟูวิกนะครับ เวลาใส่ฮิวมิกฟูวิกทีไรนี้ผมจะผสมกับแคลเซียม 1 สัปดาห์ผมจะผสม แคลเซียมไนเตรตครับ 15-0-0 1 ช้อนโต๊ะฮิวมิกฟูวิกนะครับ แล้วก็ไตรโคโรมา พอสัปดาห์ต่อไปนะครับ สัปดาห์ที่ 2 ผมก็ใส่ แมกนีเซียมไนเตรตก็คือ 10-0-0 นะครับ 10-0-0 เขาเรียกว่า แมกนีเซียมไนเตรตนะครับ ก็ผสมกับสารกระตุ้นรากด้วย แล้วก็ฮิวมิกฟูวิกขาดไม่ได้นะครับ ในเรื่องของฮิวมิกฟูวิก ก็ประมาณนี้ แล้วก็รดน้ำตาม ส่วนปุ๋ยยังไม่ใส่นะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงปุ๋ยนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ ใส่สารเร่งรากแล้วก็ สารปรับสภาพดิน ผมใช้ของฮิวมัสแม่เมาะนะครับ ก็โรยใส่ในเข่งเลยฮิวมัสแม่เมาะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับฮิวมัสแม่เมาะใส่1ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ แล้วก็ใส่บริเวณรอบๆประมาณนี้โรยๆรอบๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็รดน้ำตามปกติมาเรื่อยๆ พอถัดมานะครับ ก็ ฉีดยาพวกที่ว่าดูแลในเรื่องของเชื้อรากับ เพลี้ยแมลงนะครับ ที่ว่าเป็นเพลี้ยหอยที่มากับร้านเขานี่ครับใบเดิมยังอยู่ ครับ ผมก็มาฉีดก็หายแล้วครับเนี่ยหายแล้วเพลี้ยหอยก็หลุดไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ ใบอาจจะสกปรกอยู่ท้องใบนะครับสกปรกแต่หน้าใบนี่โอเค และหลังจากนั้นก็ ดูอาการนะครับ ดูอาการ1 เดือนยังไม่ขยับนะครับ เดือนที่2ก็ยังไม่ขยับ ก็ตึงอยู่นะครับ นี่เป็นสาเหตุของทุเรียนต้นแก่นะครับ ต้นแก่จะเป็นประมาณนี้สูง น่าจะเมตร 60แล้วนะครับเมตรกว่าๆแล้วนะครับ ก็สมกับราคา 400-500 บาท ใบเดิมที่ได้มาร่วงนะครับ ใบเดิมร่วง ใบที่อยู่ตามโคนเนี่ยนะครับ เห็นไหมจะสังเกตว่าใบห่างๆนะครับ ก็คือใบเก่าเนี่ยมันจะร่วงออกไปนะครับ แล้วก็เนี่ยเริ่มทยอยพอถอดยอดมาก็ เหลืองแล้วก็ร่วงนะครับ ประมาณนี้ ใบเหลืองใบร่วงครับ ใบมาจากเขาในโรงร้านเขานะครับเขาจะดูแลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ร้านนี้นะครับ ก็คือใบแก่แล้วก็น้ำฉ่ำแฉะเต็มร้านเลย แล้วก็มีทั้งเชื้อราแล้วก็มีทั้งเพลี้ยหอย ผมก็มาดูแลเอา ฉีดยาทางใบอาหารทางใบนะครับ พอบีบดังก๊อบก๊อบก๊อบเลยนะครับ ก็เดือนที่2นะครับ เห็นยอด ขยับนะครับ ยอดขยับก็คือยอดหางปลาทูขยับ หลังจากนั้นผมก็ฉีดนะครับ ในเรื่องของ ยาเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไฟ ยาฆ่าแมลงหนอนนะครับ ก็เป็นที่สลับอยู่ก็จะเป็นคอฟฟีนาเพอร์นะครับ ที่ได้ลงทุกคลิปแล้วก็สลับกับ ฟิโพนิลนะครับ ก็สลับอยู่ประมาณนี้นะครับ มีอยู่2 2 3ตัว ตัวที่ 3 ก็จะเป็น แลมด้าไซฮาโลทีนนะครับ ผมสลับอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ฉีดบ่อยที่สุดก็คือจะเป็นคอฟีนาเพอร์ เพราะคอฟีนาเพอร์นี้ใช้ได้ทั้ง หนอนแมลงแล้วก็เพลี้ย 3 อย่างรวบเลยนะครับ แล้วก็เป็นยาค่อนข้างที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาสูง ก็เลยฉีดนะครับ และหลังจากนั้นพอได้ ใบดาบประมาณนี้ครับ ใบดาบประมาณนี้นะครับ ใบดาบประมาณนี้ ฉีดสาหร่ายอะมิโนนะครับ ใส่ฮิวมิกฟูวิกสาหร่ายอะมิโนนะครับฮิวมิกฟูวิกสาหร่ายอะมิโน แล้วก็ยาลาบ้าง บางจังหวะ ก็ ใส่ยาในเรื่องของ แคลเซียมโบรอนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็บวกแคลเซียมโบรอนไป ยาลากับยาแมลงให้เว้นนะครับ ให้ยารวมกันนะครับ ให้เว้นสัปดาห์ฉีดนะครับประมาณนี้ พอผลปรากฏว่ายอดนะครับ สาหร่ายอะมิโนฉีดไป2รอบแล้วนะครับ ก็ถือว่าใบดาบยาวนะครับ ตอบรับตอบสนองได้ดีอยู่ นั่นคือเพื่อที่จะสรุปให้เพื่อนสมาชิกว่าวิธีการดูแลบำรุงรักษาตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับ ดูแลระบบรากนะครับ เชื้อรานะครับ ยาลาอย่าให้ขาด ทั้งทางรากและทางลำต้นทางใบทั้งหลายทั้งมวล ยาลาสำคัญนะครับ พอมียอดออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ที่เว้นไม่ได้ก็คือในเรื่องของสาหร่ายอะมิโน แล้วก็ ยาเพลี้ยไฟนะครับ ถ้าเราเอา ยาเชื้อราอยู่นะครับ ฉีดใส่ต้นใส่ใบนี่นะครับ ถ้ามันอยู่แล้ว ในระบบรากด้วยนะครับ ถ้าเอาอยู่แล้วหลังจากนั้นก็ใส่สารกระตุ้นรากและปรับสภาพดินนะครับ พอรากเขายึดดินใหม่ได้นะครับ เขาฟื้นต้นได้เขาก็จะถอดใบอย่างที่เห็นนี้นะครับ เขาก็จะถอดใบดาบนะครับ พอดีมันสูง ผมยืนที่นอกโคกนะครับ เหยียบขึ้นไปเดี๋ยวลื่น ก็ประมาณนี้ ซูมให้เห็นก็ถือว่าแตกทุกยอด ทุกกิ่งนะครับ นี่คือลักษณะของ 3 เดือนผ่านไป เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกถ้าปลูกทุเรียนต้นใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เกิน 3 เดือนนะครับ ถ้ายาวเกิน 3 เดือนเนี่ยแสดงว่า เรื่องของการดูแลบำรุงรักษาไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง พอไม่ถึงปุ๊บมันจะนั่งนานครับ 4 เดือน 5 เดือนมันก็จะไม่ถอดนะครับ เขาเรียกว่ามันสตันนะครับ พอสตันแล้วก็คือไม่ถอด แต่ถ้าดูแลอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิด ให้อาหารทั้งทางดิน ทางใบกำจัดเชื้อราเพลี้ยไฟ ทั้งหลายทั้งมวล แล้วก็ให้ฮอร์โมนสาหร่ายอะมิโนนู่นนี่นั่น ทุเรียนพืชปกติ เขาก็ต้องการอาหารครับ พอต้องการอาหาร พออากาศได้น้ำได้อาหารได้ เขาก็จะแตกยอดเนี่ยเห็นไหมครับ แตก ยอดแดงๆนะครับเนี่ย นี่คือทุเรียนต้น
ต้นแก่นะครับ ก็
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ควรเกิน 3 เดือนนะครับ ไม่เกิน 3 เดือน ถ้าเกิน 3 เดือนนี้ต้องทำใหม่ คิดวิธีการดูแลใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็อาจจะสตันยาวเลยสุดท้ายก็ยอดไม่ถอด ถ้ายอดไม่ขยับ แล้วใบเดิมๆมันจะหมดอายุ แล้วก็จะร่วง แล้วท้ายสุดก็จะนั่งแท่น แล้วก็จะทิ้งกิ่งตายนะครับ นั่นคือโดยทั่วๆไป แต่ถ้ากรณี